มาค่ะทุกคน วันนี้อยากจะชวนมาฟังเรื่องราวจากชาดกกันบ้าง เป็นนิทานที่สอนใจและสะท้อนความจริงของมนุษย์เราได้ดีเลยค่ะ เรื่องที่เราจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ชื่อว่า สุวรรณหังสชาดก โลภมากลาภหาย แค่ชื่อก็บอกแล้วใช่ไหมคะ ว่าเรื่องนี้จะสอนอะไรเรา เรื่องราวของหงส์ทองผู้มีเมตตา ในอดีตกาลนานมา ณ กรุงพาราณสี มีพราหมณ์คนหนึ่งเป็นคนดีมีศีลธรรมค่ะ เขามีภรรยาและลูกสาวที่น่ารัก3คน ชื่อนันทา นันทวดี และสุนันทา พวกเขาก็อยู่กันอย่างมีความสุขตามอัตภาพ แต่แล้ววันหนึ่ง พราหมณ์ก็สิ้นชีวิตลง ไปเกิดเป็นหงส์ทองค่ะ ความพิเศษของหงส์ทองตัวนี้ก็คือ เขายังคงระลึกชาติได้ว่าตนเองเคยเป็นใครมาก่อน และเมื่อมองลงมาจากฟ้า เขาก็เห็นว่าภรรยาและลูกๆของตัวเองกำลังใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ต้องรับจ้างทำงานหาเลี้ยงชีพด้วยความแร้นแค้น หงส์ทองรู้สึกสงสารมาก เลยคิดว่า ขนของเราเป็นทองทั้งตัวเลยนะ ถ้าเราสลัดขนให้พวกเขาไปขายทีละเส้น พวกเขาก็คงจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ พอคิดได้ดังนั้น หงส์ทองก็บินไปที่บ้านของอดีตภรรยาและลูกสาว พอพวกเขาเห็นหงส์ทองสวยงามบินลงมาจอด ก็พากันแปลกใจ พราหมณีเลยถามว่า เพราะคุณมาจากไหนหรือ หงส์ทองก็ตอบกลับไปว่า เราคือบิดาของพวกเจ้าเอง ที่ตายไปแล้วมาเกิดเป็นหงส์ทองนี้ เรามาเพื่อจะช่วยเหลือพวกเจ้า ต่อไปนี้พวกเจ้าไม่ต้องลำบากอีกแล้วนะ เราจะสลัดขนทองให้พวกเจ้าไปขายทีละเส้น จะได้มีเงินใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย พูดจบ หงส์ทองก็สลัดขนทองเส้นหนึ่งทิ้งไว้ให้ แล้วก็บินจากไป พราหมณีกับลูกๆต่างก็ดีใจมาก แล้วเอาขนทองไปขาย ทำให้พวกเขามีเงินใช้จ่าย และค่อยๆมีฐานะดีขึ้น หงส์ทองก็ยังคงทำตามสัญญาค่ะ เขาจะแวะมาเยี่ยมและให้ขนทองครั้งละหนึ่งเส้นอยู่เป็นระยะ จนครอบครัวนี้เริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ มีเงินเก็บ มีความเป็นอยู่ที่ดี ไม่ต้องดิ้นรนเหมือนแต่ก่อนแล้ว ความโลภที่นำมาซึ่งความสูญเสีย อยู่มาวันหนึ่ง พราหมณีกลับมีความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นในใจ เธอปรึกษาลูกสาวทั้งสามว่า แม่หนูทั้งหลาย แม้ว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ย มันไว้ใจยากนะ บางทีบิดาของเจ้าก็อาจจะไม่กลับมาอีกแล้วก็ได้ คราวนี้ถ้าเขามาอีกครั้ง พวกเรามาช่วยกันจับเขาไว้ และถอนขนให้หมดทั้งตัวเลยดีไหม ลูกสาวทั้งสามคนได้ยินแม่พูดแบบนั้นก็ตกใจค่ะ เขาคัดค้านทันที แม่คะ อย่าทำอย่างนั้นเลยค่ะ บิดาของเราจะลำบาก แต่ถึงแม้ลูกๆจะห้าม พราหมณีก็ไม่ฟัง เพราะความโลภเข้าครอบงำจิตใจเธอเสียแล้ว แล้ววันหนึ่งที่หงส์ทองบินมา พราหมณีก็เรียกเขามาใกล้ พอหงส์ทองเข้ามาใกล้ เธอก็รีบใช้สองมือจับหงส์ทองไว้ แล้วเริ่มถอนขนทองออกมาจนหมดตัว แต่เพราะการกระทำนี้เป็นไปอย่างหยาบกระด้าง และหงส์ทองก็ไม่ได้เต็มใจให้ ขนทองที่ถอนออกมาจึงกลับกลายเป็นเหมือนขนของนกยางที่ไม่มีค่าใด ๆ เลยสักเส้นเดียว และหงส์ทองก็ไม่สามารถบินต่อไปได้ พราหมณีจึงต้องเอาเขาไปใส่ในตุ่มเลี้ยงไว้ เรื่องราวกลับตาลปัตรจากความดีงามที่เคยได้รับ ขนของหงส์ทองที่งอกขึ้นมาใหม่ ก็กลับกลายเป็นสีขาวธรรมดา ไม่ใช่สีทองอีกต่อไป เมื่อขนขึ้นเต็มตัว หงส์ทองก็บินกลับไปที่อยู่ของตนเอง และเขาก็ไม่กลับมาหาครอบครัวนี้อีกเลย บทเรียนจากสุวรรณหังสชาดก เรื่องนี้สอนเราได้ดีเลยนะคะว่า ความโลภมันอันตรายแค่ไหน ตอนแรกพราหมณีได้รับโอกาสดีๆ จากหงส์ทอง มีชีวิตที่สุขสบายขึ้น แต่เธอกลับไม่รู้จักพอ คิดอยากได้ทุกอย่างในคราวเดียว จนสุดท้ายก็ต้องสูญเสียทุกอย่างไป เหมือนกับคำสอนที่ว่า บุคคลได้สิ่งใดควรยินดีด้วยสิ่งนั้น เพราะความโลภเกินประมาณชั่วนัก นางพราหมณีจับพระยาหงส์เสียแล้ว จึงต้องเสื่อมจากทอง เรื่องราวของสุวรรณหังสชาดกนี้ สะท้อนให้เห็นว่า ความโลภไม่เคยทำให้ใครได้อะไรไปอย่างแท้จริงเลยค่ะ มีแต่จะทำให้เราสูญเสียสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่จนหมด เราควรจะรู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว และค่อยๆ สร้างสิ่งที่เราอยากมีเพิ่มเติมอย่างมีสติ หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนได้ข้อคิดดีๆ นะคะ และถ้าใครอยากฟังเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องใหม่ๆ ที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ